ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับคัตเตอร์ฟีโน่ เออ ไม่ผมไม่ได้ทำคลิปนานหรอกขี้เกียจโอเค ตอบเป็นคำเดียวครับ ใครที่อยากรู้ว่าผมทำคลิปไว้อย่าง จะ
โน่เอ้ย มึงก็ทำการบ้านตอนไหนกันน่ะ
ถ้า
พูดแบงไอ้ฟ้าไม่ได้ จัง
ครับ
เขามีการบ้านเขาโทรศัพท์เขาเลยจะรู้จักทำเป็นเวลามึงนี่ไม่บอกอยากทำ
ก็ทำเป็นเวลาแล้วไง
เดี๋ยวครับว่าออกไปบนหมู่เลยครับ
ก็ยายไม่รู้อ่ะ
โอเค เสร็จแล้วครับนี่คือฟาร์มข้าวของเรา มา ว้าวดูสิ ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเข้า ว้าวเอ็ดเอ็ดว่าเอ็ดเอ็ด เข้ามาทำแล้วครับ นี่ ดูเสียงผมเบาจัง แต่เราต้องไปสังหารไก่ตัวนี้ไหม ไม่ โอเค มาเสร็จแล้ว และนี่ก็คือ เราและนี่ก็เป็นศูนย์รักโลก ดูสิศูนย์รักโลกตรงไหนเห็นไหมก็สวยสวย แต่ไปตัดไม้แป๊บ อย่าห้ามมาอยู่ในศูนย์รักโลกของฉัน เดี๋ยวมา บอกครับผมไม่ได้พูดว่าผมเป็นการแสดง ไปต้องดู อยู่ในศูนย์รักโลก เดี๋ยวรอ
โอ้ยเดี๋ยวไปให้ยายหน่อย
มาหาการครัว โอ้ยเตรียม ออกหมดอะ ถ้าใครอยากให้ผมทำสองคลิปในวันเดียวกันก็ คอมเมนต์เลยนะเห็นไหม ถ้าใครไม่รู้ว่าคอมเมนต์คืออะไร อยู่ตรงไหน มันก็เป็นปัญหาหนึ่งอะนะ ถ้าใครที่รู้ก็ ไม่เป็นไร ไม่อย่างนั้นเลย ก็ ครับ โอ้ย โอเค ไป ที่ผมจะสร้างศูนย์รักโลกทำไมเดี๋ยวที่ผมไม่รักโลกแล้วเนี่ย ผมจะทำลายโลกมากกว่า โลกอ่ะ ด้วยขวานเทพวันนี้มันสามารถทำลายโลกให้โลกคนล็อก ไม่ถึงขีดจำกัดที่มนุษย์ทำไม่ได้ ดูความเร็วของมันซะ หนึ่งวิตัดได้ขนาดนี้แล้วอ่ะว่าเทพ ไป ปรับ อาจจะไป ไป วิธีทำให้เช้านะครับ นี่ทำตามผมเลย นี่ไหมครับ ดูแล้ว ก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ครับ ทำให้เช้าเลยเห็นไหม เทคนิคฟิสิกส์อะ ว้าว ยังไงเทคนิคฟิสิกส์ ว้าว โอ้
นี่คุณไม่ไปฝึกเล่นมาหรอ
ไป เตรียมแป๊บ ว้าว ว้าว ว้าวนึกว่า เสียแรง มาเพื่อทำลายลูก โอ้เอาหลงทางโอ้ ไปหลง ยังอยู่ ทำไมใคร ข้ามัน ไม่ใช่ ป่านนี้หรอก โอ้ อิสระ ว้าว ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ากรรไกรของผมจะพังแล้ว ต้องไปซ่อมกรรไกรที่ร้านตัดผมแล้วเอ้ยมันซ่อมได้ถึงไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ สวัสดีเจ้าไก่ นี่เป็นวันที่ดี เฮ้ยเดินมาหาเรื่องเหรอ อาซา ทุกคนช่วยว่าแม่สิละเนื้อไก่ตาย ให้หลับได้หัวกิน อร่อย ดอกมา ผมบอกให้มันเตือน โอเคเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ผมสังเกตแล้วนะ ก่อนนะ ที่ละแต่มันผิดที่พี่น้อง ว้าวโอ้ดอกไม้เยอะกันจังเลย ว้าวต้นไม้นี่ว้าว โอ้การทำลายป่าล้างโลก โอ้ดอกไม้เยอะเกิน โอเค ว้าวคัตเตอร์แถวฉันต้องตัดไปให้หมดก่อน โอเค โอ้ไม่นะงั้นเหรอเฮ้ย โอ้ มาเซเซเซโนอีอาเซโร มาเซโรเซโนว้าวเออเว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  เออก็ไม่มีอะไรนะ ตัวด้านเปล่า ปรับ อามาเซเรเซโน เอลเอเอเอโอเอเอโอ เอ อี โอ ตรงนี้จะฝังอะไรไม่เป็นไร บ้าบ้า บ้า โอ้ย แต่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  แต่แต่แต่ มีฟังตัว ช่วงนี้ไปไหน อย่าจงไว้ซะ เอา เอา ฉันจะต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต้นไม้ ด้วยการตัดไม้ จะ เฮ้ยเร็วอยู่ การตัดต้นแบบนี้ ว้าวเร็วมากเลย คือว่าเร็วบอกมา เร็ว เอาไปฆ่าล้างโลก
นอน
ก็คือกา กากา สี่ทองมาห้าสี่ทองมา ว้าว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 ดูสิโอ้โห1 2 3 4ว้าว จะสี่กองอยู่แล้วนะเพื่อน เอาฉันอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว ไม่ตาย โอ้ยชุดเกราะไว้เจ็บสักแอะโอ้โหทุกคน เทพเกินนี่มันเทพเกินเดี๋ยวปรับอีก วิธีนะครับโอเคทำอย่างนี้ เร็วปวกเร็วเกินนะเดดันตาเลดันดันเดดันตราเดนดัน เดดันรันเดนรัน รอ รองรอ รอสี่กองสักทีดิโอเค โอเค ว้าวเฮ้ยจะสี่กองอยู่แล้ว ต้อง ว้าว นี่ อะไรเนี่ยว้าว ดอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ปลาทลายล้างโลก ไม่ได้ช่วยปลาอีกต่อไป เราจะไม่มีวันช่วยปลา ขอ ต้องสงบสุขสิ ว้า ปลาทลายล้างโลกโอ้ ยาทุกคน เอื้อเป็นกำลังใจโอ้ยว่าที่อะไรยา โอ้ย สงบสุข คุณปะคุณหินทลายล้างโลก ว้าว ไม่ว้าว เร็วเกิน
ก็ไปหาตัวละครที่ไหนอ่ะ
อะไรอะ ดูเล่นอะไรอยู่ ตัดป่าทลายล้างโลกยังไม่พอมาขุดหินทลายล้างโลกอีกคือทะลัก
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ขุดมามั่วบอกเลยว้าว นี่มันโคตรมหา pickaxe อย่างนี้อย่าคิดว่า นี่ที่ขุดนี่มัน แต่คักเราแล้ว แต่ถ้าใครอยากรู้ ใครรู้คอมเมนต์มา โอเค งั้นจบคลิป นี้ก่อนนะคะแต่ ขอบคุณตัวนี้ด้วยบายจบคลิป ครับเอาครับเดี๋ยวก่อนนะบายบาย แต่ถ้าใครที่เคยดูที่ชอบดูแล้วไม่กดติดตามแล้วก็กระทา แย่